นวดคลายปวดขาแล้วก็ปวดฝ่าเท้านะคะ สาเหตุอาจจะเกิดจากการที่เรายืนเดินหรือว่าวิ่งนะคะ หรือว่าอาจจะปวดจากการที่เราเล่นกีฬานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามานวดกันเลยค่ะ สักครู่นะคะ ก็อันนี้ก็คือปวดจริงๆนะคะ ทุกคนเพราะว่ายุ้ยไปดำนาติดกันประมาณ สามสี่ วันค่ะ จะปวดตั้งแต่ฝ่าเท้ามาตรงหน้าแข้งแล้วก็ขาด้านใน ส่วนขาด้านในตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดที่ปวดมาก โอเค เราจะมาเริ่มนวดจากฝ่าเท้ากันก่อนนะคะ นิ้วโป้งนะคะ ลูดนะคะ ไปตามฝ่าเท้าเลย ไปถึงปลายนิ้วเลยนะคะ เสร็จแล้ว บริเวณกลางน่องนะคะ ลงไปยังเอ็นร้อยหวาย เส้นตรงนี้นะคะ ติดกระดูกหน้าแข้งด้านใน ปวดบริเวณไหนเยอะก็เน้นบริเวณนั้นได้เลย หน้าแข้งนะคะ เส้นนี้นะคะ ลูดไปเลยค่ะ ใช้ยาหม่องหรือว่าน้ำมันได้ค่ะ แล้วก็เส้นด้านข้างตรงนี้นะคะ ออกไปยังหลังเท้าได้เลยค่ะ หลังเท้าไปยังบริเวณนิ้วเท้าปลายนิ้วได้เลย แล้วก็จุดด้านหลังตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดที่ยุ้ยปวดมาก ใช้มือสาวนะคะ สาวแล้วก็ดึงเข้าหาลำตัว ปวดบริเวณไหนเยอะก็นวดบริเวณนั้นเยอะๆนะคะ ก็รูดมาแบบนี้ แบบนี้นะคะ รูดให้ลึกไปถึงตรงนี้เลยนะคะ แต่ว่าพอดียุ้ยจะทำให้ดูแค่นี้นะคะ อ่ะ โอเค ค่ะ เป็นการนวดผ่อนคลายด้วยตัวเองเบื้องต้นแบบง่ายๆนะคะ ถ้ามีใครมีอาการปวดอยู่ก็สามารถนำไปฝึกทำตามได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ